แม้จะเป็นวันที่ 3 ของการประชุมกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนอกสถานที่ แต่ยังพบว่ามีความล่าช้าจากที่ได้กำหนดไว้ ประธานในที่ประชุมค่ะจึงเสนอให้นะคะในวันนี้นะคะ พิจารณาให้แล้วเสร็จจึงจะยุติการประชุม ไปติดตามนะคะ รายละเอียดกับคุณวรพัฒน์พัทยากุล รายงานจากเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เชิญค่ะ
คุณนิสการคุณจันทิมานะครับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็ได้พิจารณาคุณลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในมาตรา 113 นะครับจากเดิมที่มีเพียง 14 ให้เป็น 15 คุณลักษณะต้องห้ามครับ นายคำนูนสิทธิสมานโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแถลงความคืบหน้าการยกร่างรัฐธรรมนูญนอกสถานที่ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีในวันที่ 3 ที่ประชุมได้พิจารณาในภาค 2 ผู้นำการเมืองที่ดีและระบบผู้แทนที่ดีโดยเมื่อวานนี้นะครับที่ประชุมได้พิจารณาเรื่องคุณสมบัติของสสซึ่งนำรัฐธรรมนูญปี 2550 มาปรับใช้โดยเฉพาะมาตราที่ 102 ว่าด้วยบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิรับเลือกตั้งเป็นสสซึ่งมี 14 ลักษณะต้องห้ามมาบัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในมาตรา 113 ได้เพิ่มเป็น 15 ลักษณะต้องห้ามทั้งนี้ในวงเล็บ 8 นะครับเป็นการนำรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 มาตราที่ 35 วงเล็บ 4 มาใช้ซึ่งมีกลไกที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันและตรวจสอบมิให้ผู้เคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายว่ากระทำการทุจริตหรือประพฤติมิชอบหรือกระทำการอันทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตหรือไม่เที่ยงธรรมเข้าดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างเด็ดขาดครับ
ในกรณีของการกระทำการทุจริตหรือประพฤติมิชอบเนี่ย ถ้าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ต้องเป็นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ ในกรณีที่เป็นการกระทำการอันทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตหรือไม่เที่ยงธรรมเนี่ยก็จะต้องเป็นคำพิพากษาหรือเป็นคำสั่งของศาลยุติธรรม
ขณะที่ในวงเล็บ 15 นะครับได้บัญญัติว่าเคยถูกวุฒิสภามีมติให้ถอดถอนออกจากตำแหน่งนั้นสมาชิกบางส่วนมองว่าต้องรอให้เกิดเหตุการณ์ก่อนและมีผู้ไปยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเพื่อสร้างบรรทัดฐานทางกฎหมายต่อไปครับ นอกจากนี้นะครับนายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญยังระบุว่าเนื่องจากการพิจารณาร่างกฎหมายของกรรมาธิการซึ่งในวันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วพบว่าล่าช้ากว่าที่ได้กำหนดไว้ดังนั้นนายบวรศักดิ์จึงได้เสนอให้มีการพิจารณาจนกว่าจะจบหมวดวุฒิสภาถึงจะหยุดการประชุมสำหรับวันนี้ครับซึ่งที่ประชุมส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับเรื่องดังกล่าวครับ ทั้งหมดคือการรายงานสดผ่านระบบ 3G การความคืบหน้าล่าสุดนะครับของการประชุมของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณวรพัฒน์ค่ะ